กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์จัดโครงการตรวจยีน แนททู เพื่อใช้ประกอบการปรับระดับยาต้านวัณโรคเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ Kick Off พร้อมกันทั่วประเทศ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งเป้าตรวจผู้ป่วยรายใหม่ให้ได้ หนึ่งหมื่น ราย โดยนายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เป็นประธานเปิดโครงการตรวจวิเคราะห์ แนททู diplotype ด้วยเทคนิค Real time พี ซี อาร์ เพื่อใช้ประกอบการปรับระดับยาต้านวัณโรค Isoniazid เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายแพทย์ยงยศธรรมวุฒิ อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ พร้อมด้วยผู้บริหาร วิทยากรผู้เชี่ยวชาญ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสังกัดกระทรวงสาธารณสุข มหาวิทยาลัย บุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุข ตลอดจนเจ้าหน้าที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เข้าร่วมงาน
กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ได้นำเอานวัตกรรมใหม่ แนททู เนี่ยเป็นยีนเป็นชื่อของยีนที่มีเป็นหมื่นชนิดแต่ละ ดี เอ็น เอ หนึ่งของคน คนเรามีหนึ่ง ดี เอ็น เอ ที่ได้จากพ่อแม่มาเนี่ยเราก็มาคัดหาตัว แนททู แนททู ของแต่ละคนเนี่ยมีความสามารถในการย่อยยาที่รักษาเกี่ยวกับวัณโรค บางคน แนททู ทำงานดี ยาวัณโรคที่ให้เข้าไปในแต่ละครั้งเนี่ยมันถูกย่อยสลายไปหมดโดยเร็วก็ไม่ได้ผลแล้วเพราะยาที่ให้ไปนั้นมันหมดก่อนเวลาที่จะรักษาตามให้ครบรอบโดสของเขา บางคน แนททู เนี่ยไม่ค่อยทำงาน เมื่อไม่ค่อยทำงาน ยาก็เหลือ มันก็เกิดโรคซ้อนขึ้นมาอีก เช่นโรคตับอักเสบหรือสิ่งอื่นๆตามมามากมาย เพราะฉะนั้นการที่ตรวจเลือดแล้วก็จะได้ แนททู ออกมาเนี่ยแพทย์ก็จะใช้ แนททู ตรงนี้เนี่ยแล้วจัดยาให้ผู้ป่วยวัณโรคเนี่ยได้รักษาถูกต้องตามเรื่องของปริมาณและการที่จะได้ใช้ยาอย่างเป็นประโยชน์สูงสุด ปีหนึ่งที่ตรวจสอบดูแล้วคนเป็นวัณโรคเนี่ยประมาณ แปดหมื่น คน ในอดีตเนี่ย แปดหมื่น คนเนี่ยเสียชีวิตประมาณ เจ็ดพันแปดร้อย คน ในปีหนึ่งถ้าหากว่าเราได้ แนททู ตัวนี้ออกมาเนี่ยจะลดอัตราการตายและการรักษาวัณโรคเนี่ยซึ่งองค์การอนามัยโลกเนี่ยยังบอกว่าประเทศเรายังมีวัณโรคหนึ่งในสามสิบของประเทศเราต้องการจัดการเรื่องวัณโรคให้อยู่ ในการตรวจ ดี เอ็น เอ ครั้งหนึ่งเนี่ยใช้เงินมาก ห้าหกพัน บาท แต่ว่าอันนี้เราไม่ต้องใช้เงินมาก เพราะเราไม่ได้ตรวจลงรายละเอียดถึง ดี เอ็น เอ แต่ตรวจอยู่ในเนื้อในของ ดี เอ็น เอ ซึ่งมียีนที่เรียกว่า แนททู ค่าใช้จ่ายเป็นหลักร้อยบาท ในฐานะที่เป็นประธานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ยผมก็จะไปผลักดันเพราะผมดูแล้วค่าใช้จ่ายไม่สูง แล้วก็เป็นประโยชน์กับผู้คนถ้าเราตรวจดูแล้วคนมีวัณโรค แล้วก็เราก็ตรวจ แนททู ต่อไปนะครับ เป็นประโยชน์มาก แล้วก็จะเซฟชีวิตให้กับผู้คนได้เยอะครับ
โครงการตรวจวิเคราะห์ แนททู diplotype ด้วยเทคนิค Real time พี ซี อาร์ เพื่อใช้ประกอบการปรับระดับยาต้านวัณโรค ไอโซไนอะซิดในผู้ป่วยวัณโรคจำนวน หนึ่งหมื่น ราย เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและส่งเสริมให้ประชาชนไทยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยใช้การแพทย์จีโนมิกหรือการแพทย์แม่นยำเพิ่มประสิทธิภาพในการดูแลรักษาผู้ป่วยวัณโรคตามยุทธศาสตร์ที่สองของแผนปฏิบัติการระดับชาติด้านการต่อต้านวัณโรคในการยกระดับการดูแลรักษาผู้ป่วยวัณโรคและผู้ป่วยวัณโรคดื้อยาตามมาตรฐานสากลด้านนายแพทย์ยงยศธรรมวุฒิอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กล่าวว่า
ในการรักษาผู้ป่วยวัณโรค ผู้ป่วยวัณโรคนี่ต้องกินยาอย่างน้อยคนละ หก เดือนหรือ แปด เดือน เพราะฉะนั้นเป็นเป็นระยะเวลาที่นานมาก แล้วก็การที่ผู้ป่วยเนี่ยยาไอโซไนอะซิดเนี่ยเป็นยาจำเป็นมากที่ต้องกินตลอดระยะเวลานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนไทยครึ่งหนึ่งนะครับมีปัญหาในเรื่องของการย่อยยาตัวไอโซไนอะซิด เพราะว่าสาเหตุการตายของวัณโรคเนี่ยไม่ได้ตายจากวัณโรค ตายจากตับอักเสบ ตายจากโรคที่เป็นร่วมอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยตับอักเสบจากไอโซไนอะซิดเนี่ยจึงเป็นปัญหาสำคัญที่สุดปัญหาหนึ่งในเรื่องของการรักษาวัณโรคให้สำเร็จ เพราะคนไทยตกหมด ค้นหารายใหม่ก็ยังไม่ได้เป้า เรารักษาได้ปีแปดหมื่นคน แต่เขาพบว่าองค์การอนามัยโลกว่าเมืองไทยที่ต้องมีอย่างน้อยแสนห้าผู้ป่วยหายไประหว่างทางการรักษาก็ก็ทำให้เราตกอีกและที่สำคัญครับอัตราการตาย คนไทยรักษาวัณโรคตายมากกว่าเกือบทุกๆประเทศ มันเป็นปัญหาหลักสามอันที่เราต้องแก้ไข แต่ตัว เน็ต ทู ที่ตรวจเนี่ยผมคิดว่ามันจะแก้ไขได้ในขั้นตอนที่แรกเลย ก็คือว่าหลังจากโรงพยาบาลวินิจฉัยแล้วว่ามีผู้ป่วยวัณโรคขึ้นมาหนึ่งราย ผู้ป่วยวัณโรคต้องรักษายาไม่จำเป็นต้องให้ยาทันทีเจาะเลือดส่งมาที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ในจังหวัด หรือถ้ากรุงเทพก็ส่งมาที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ ห้าวันทำการเราจะรายงานผลไปเลยว่าผู้ป่วยรายนี้เนี่ยมี เน็ต ทู เป็นอย่างไร ย่อยยาเร็ว ย่อยยาช้าหรืออยู่ในกลุ่มปกติ จะไปเพิ่มประสิทธิภาพในเรื่องของการให้ยาของผู้ป่วยทุกราย เราตั้งเป้าไว้ตอนแรกว่า หนึ่งหมื่น รายสำหรับโครงการเฉลิมพระเกียรติตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ ผู้ป่วยวัณโรครายใหม่ทุกรายที่ได้รับยาไอโซไนอะซิดเนี่ยควรจะตรวจ เน็ต ทู ทุกรายเนี่ยเราจะพยายามทำเรื่องนั้นให้สำเร็จเพื่อเป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติที่ได้ผลในเรื่องของการรักษาวัณโรค แล้วก็ได้ผลต่อคุณภาพชีวิตของคนไทยครับ
สามารถส่งตัวอย่างเลือดผู้ป่วยวัณโรคตรวจ แนททู ไดโพไทป์โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายได้ที่สถาบันชีววิทยาศาสตร์ทางการแพทย์กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์และศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ สิบห้า แห่งทั่วประเทศตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด